สวัสดีค่ะ วันฤกษ์ดีในการคลอดบุตรผ่าคลอดประจำเดือนเมษายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก มีดังต่อไปนี้ค่ะ วันที่หนึ่งเมษายน เวลา ศูนย์เก้าจุดศูนย์เก้า ถึง สิบหกจุดสามศูนย์ เด็กที่เกิดในวันนี้จะมีจิตใจดี ชอบความสงบ รักธรรมชาติ เหมาะที่จะเป็นนักบวชหรือครูบาอาจารย์ค่ะ ฤกษ์ดี วันจันทร์ที่สามเมษายน เวลา ศูนย์หกจุดสี่สอง ถึง สิบเจ็ดจุดศูนย์เก้า เด็กที่เกิดในวันนี้จะมีทรัพย์สินเงินทองสมบูรณ์ จะไม่ขาดเงินไม่เดือดร้อน เด่นด้านการเงิน มีดวงเป็นเศรษฐีค่ะ ฤกษ์ดี วันที่เจ็ดเมษายน ตรงกับวันศุกร์นะคะ เวลา สิบสองจุดหนึ่งเก้า ถึง สิบเจ็ดจุดห้าเก้า เด็กที่เกิดในวันนี้จะมีจิตใจมั่นคงในความรัก ให้ความสำคัญกับความรัก ถ้ามุ่งมั่นทำในสิ่งที่รักก็จะทำได้ดีค่ะ ฤกษ์ดีวันที่สิบเมษายน ตรงกับวันจันทร์ค่ะ เวลา ศูนย์หกจุดสามหก ถึง สิบแปดจุดศูนย์เก้า เด็กที่เกิดในวันนี้จะมีความเป็นผู้นำสูงค่ะ ฤกษ์ดีวันที่สิบสี่เมษายน ตรงกับวันศุกร์ เวลา ศูนย์เจ็ดจุดศูนย์เก้า ถึง สิบแปดจุดห้าเก้า ค่ะ เด็กที่เกิดในวันนี้จะมีความสามารถสูง มีทรัพย์สินเงินทองดี งานที่เหมาะสมน่าจะเกี่ยวข้องกับที่ดิน หรือรับราชการค่ะ ฤกษ์ดีวันที่สิบเจ็ดเมษายน ตรงกับวันจันทร์ค่ะ เวลา สิบแปดจุดหนึ่งเก้า ถึง สิบสามจุดห้าสี่ เด็กที่เกิดในวันนี้จะมีจิตใจมั่นคงในความรัก มุ่งมั่นทำในสิ่งที่รักก็จะทำได้ดีทีเดียวค่ะ ฤกษ์ดีวันที่สิบแปดเมษายน ตรงกับวันอังคารค่ะ เวลา ศูนย์เจ็ดจุดสี่หนึ่ง ถึง สิบเอ็ดจุดห้าสี่ เด็กที่เกิดในวันนี้จะเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำอยู่เต็มตัวค่ะ ฤกษ์ดีวันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายน ตรงกับวันพฤหัสบดีค่ะ เวลา ศูนย์หกจุดสี่สอง ถึง สิบเอ็ดจุดห้าสาม เด็กที่เกิดในวันนี้จะมีความเป็นผู้นำสูงค่ะ ฤกษ์ดีวันสุดท้ายของเดือนนะคะ วันเสาร์ที่ยี่สิบเก้าเมษายน เวลา ศูนย์หกจุดสี่สอง ถึง สิบเอ็ดจุดศูนย์หก เด็กที่เกิดในวันนี้จะมีจิตใจดี รักความสงบ รักธรรมชาติ มีใจอยู่ในธรรมะนะคะ เหมาะที่จะเป็นนักบวชหรือครูบาอาจารย์ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ